เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
ก่อนมาทำเกษตรนะครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ไอทีสนามบินสุวรรณภูมิ แรงบันดาลใจให้กลับมาทำเริ่มทำเกษตรก็คือ ในหลวงท่านให้โอวาททุกวันที่ สี่ ธันวานะครับ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เราก็เลยกลับมาศึกษาในส่วนนี้ เรียนรู้จากแปลงเล็ก ๆ แล้วก็ไปใหญ่ ๆ เราเน้นทำตามเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรผสมผสานและหลักส่งงาน สาม ขั้น รู้รักสามัคคี รู้คือรู้ปัญหาของเราในการทำเกษตร รักในอาชีพของเกษตร สามัคคีก็คือในครอบครัวมีความร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือเราจะทำอาชีพเกษตรนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าภูมิใจมากใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่มีหนี้นะครับ เลี้ยงดูครอบครัวได้ พอเรามีองค์ความรู้ เราก็จะแชร์ประสบการณ์ ส่งไปที่ชุมชน แบบบวร บ้านวัดโรงเรียนครับผม